ดับเลยดับเลย
ขี่มาทุกวันเลยไง ก็หน่อย
ถอดออกมาก็เลยเห็นมันนั่นดีก็เลยเอามาติดแทนแล้วมัน
นี่มันบางครั้งลำบากว่ะไหมพี่เพราะว่ามันน่าจะหนักอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ปกติ
หรอ
ไม่
ได้ดู
ครับ
อ่ะ พี่เล่าให้ฟังหน่อยนะว่าแนวคิดที่พี่มาติดกระจกอย่างเงี้ยมันเป็นมายังไงพี่
ก็พอดีถอดมาจากรถ10 ล้อมันว่างๆกันเลยก็ลองเอามาติดดูพอติดดูแล้วมันแจ่มดีก็เลยติดสองข้างเลย
อืมกระจกธรรมดามันเป็นยังไงคะพี่
มันก็มองเห็นทั่วไปแหละแต่อันนี้มาใส่แล้วมันจะแจ่มกว่าแล้วมันมองเห็นกว้างกว่า
อืมมันชัดกว่า
มันชัดกว่าครับ
อืมเราก็เลยเอามาติด
ครับ
กับรถมอเตอร์ไซค์ดู
ครับ
แล้วก็พอทดลองขับแล้วมันเป็นยังไง
มันก็ปกติมันก็ไม่มีวอกแวกอะไรอ่ะมันก็ขี่ได้เหมือนธรรมดาทั่วไป
อืมแล้วมันเห็นชัดไหม
ชัดครับมันจะเห็น มากกว่ากระจกเล็ก
อืมมุมมันกว้าง
มากเลย มันจะ ครับมุมมันจะกว้างกว่า
ค่ะ
เห็นชัดเห็นแจ่มกว่า
อืมแล้วไปที่ไหนมีคนทักไหมพี่
โอ้มีแต่คนรักถ่ายรูป
มีแต่คนทัก
มีแต่คนทัก
อืม
จอดเติมน้ำมันกับเด็กปั๊มก็มานั่งหวีผมกันมั่งอะไรมั่ง
อืม เขาชอบใจกันงี้เหรอพี่
ครับ เพราะว่ามันแปลกดี
มันแปลกดีแล้วพี่รู้ไหมว่าเขามาถ่ายเอาพี่ไปลงโซเชียล
ไม่รู้เห็นแต่เขารักถ่ายแต่ไม่รู้เขาไปลงกัน
อืมเขาเอาถ่ายเอาพี่ไปลงโซเชียลนี่เป็นหมื่นหมื่นแชร์เลย
ครับ
ว่ากระจกอันใหญ่มาก แล้วอย่างนี้ขี่ออกไปข้างนอกไหมเนี่ยพี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะขี่อยู่ตามบ้านนี่แหละไม่ค่อยได้ไปไหน
อืม
ก็ถ้ามีธุระจำเป็นจริงๆก็จะเอารถคันอื่นไป
อืม คันนี้ไว้ขี่ละแวกบ้านโดยเฉพาะ
ครับ